ฉากนี้ พันนาเขาทำการบ้านมามานานมาก คือ เขาจะเอาความสามารถหลายๆด้านของของของจาออกมา เป็นเชิงยิมนาสติก ซึ่งตอนแรก ที่ซ้อมมาทั้งหมดเรายังไม่รู้เลยว่าในเรื่องเราจะถ่ายอะไร แต่ว่าพันนาเขาก็คิด คิดว่ากระโดดช่องแคบกระโดดภาพกระโดดอ่ากระโดดไกลกระโดดสูงกระโดดข้ามอะไรเป็นสิ่งกีดขวางนะฮะเราก็มาดีไซน์ว่า อันนี้จะเป็นอะไร
เออในส่วนตัวของผมนะครับก็จะใช้เกี่ยวกับยิมนาสติกการกระโดดไกลกระโดดสูงนะครับต้องใช้สปริงข้อเท้านะครับแล้วก็ รู้สึกว่าฉากนี้จะเป็นฉากที่หนักที่สุดนะครับ
ครับจะเห็นว่าที่ที่ที่พนาเขาคิดไว้กระโดดข้ามกลุ่มคนมีฟองสบู่แล้วเราเราก็เอามาเรียงร้อยให้อยู่ในเรื่อง กระโดดโต๊ะซึ่ง ซึ่งจากเราคิดว่าสถานที่ที่เหมาะกับเรื่องที่จะทำเอื้อต่อการที่เขาแสดงความสามารถทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ อะไรที่มันเป็นตลาดซึ่งเต็มไปด้วยร้านค้า ประเภทต่างๆสิ่งกีดขวางมันจะมีหลายๆรูปแบบ มันจะได้ทำให้ว่าทั้งหมดถูกเรียงร้อยอยู่ในเรื่องเดียวกันอย่างที่ยากที่สุดอันนี้อันนี้หลายเทคมาก จังหวะของรถเข็นจังหวะของจักรยาน
จะยากตรงที่ว่า เราอยากเห็นความคล่องตัวของจากับองค์ประกอบฉากครับ ที่ที่มีความไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เป็นไปได้อะไรอย่างนี้ครับ
มันมันยากตรงที่ว่าเรา มีการเคลื่อนที่ด้วยนะ แล้วก็ต้องต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างทีมสตันท์กับตัวนักแสดง
ผมจำได้รู้สึกไม่ต่ำกว่าสิบเทคเมื่อกี้
อันนี้เป็น ไอเดียหม่ำครับหม่ำเขา
คือ
ดีไซน์ตามน้ำ
คือจากบทเก่าเราวางว่าหม่ำจะต้องวิ่งหลบไปอีกทางหนึ่งแต่ทางหม่ำบอก ไม่ได้เขามาแล้วก็ต้องเล่นเล่นด้วยเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้พระเอกทำได้ยังไงตัวเขาจะทำได้แบบให้เป็นออกทางตลกแล้วก็ทำแบบ พลาดอะไรเงี้ย ก็เลยบางอย่างก็เป็นมุกกันสดๆที่นั่น
คือตามภาพไปยืนยันนะคะพี่ ได้เลยไปคิวนี้นะคะ
นั่นแหละ
นี่ก็เป็นดีดีไซน์หนึ่งครับที่แบบ เห็นจะเห็นความหวาดเสียวครับเพราะว่าที่เป็นเป็น ลวดขดลวดนะฮะขดลวดหนามนะฮะแล้วก็ให้ให้ตัวนักแสดงเราเนี่ยซึ่งมีความสามารถในการพับตัวกลางอากาศได้ได้ชิดมาก จนกระทั่งแคบขนาดไหนก็ก็ต้องไปได้ครับ
อันนี้มุกนี้ก็สดๆครับหม่ำ หม่ำก็คิดให้เลยตอนแรกเราคิดว่าหม่ำกระโดดลอดผ่านแล้วเสื้อขาดเนี่ยเป็นแบบมุกมุกตลกอีกแบบนึงแต่อันนี้ หม่ำก็คิดแบบนั้นเลยว่าเออ มันมีกล่องอยู่ข้างๆก็ให้เป็นคนขนกล่องแล้วก็กระโดดทะลุไปในกล่อง อันนี้ถูก พันพันนาเขากำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นปาท่องโก๋ นี่ครับ เขาต้องการ แป้งอะระหว่างวิ่งภาพภาพจะดูดูสวยงามดี
นี่ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะครับ ที่เอาท่ายิมนาสติกฮะเขาเรียกว่าท่าอาราเบียนนะ ตีลังกาลอดช่องแคบแล้วก็ดีไซน์เป็นกระจก เพื่อจะให้ดูหวาดเสียว
มันก็ต้องซ้อมซ้อมตั้งแต่เอาเบาะเอาเบาะมาครับ แล้วตอนตอนที่เราตอนที่เราดีไซน์ทำการบ้านกันอ่ะก่อนที่จะมาถ่ายจริงอ่ะ อ่ามันมีเรื่องที่ไม่คาด ที่เราลืมลืมไปอีกเรื่องนึงก็คือในบทเนี่ยเขาต้องสะพายย่าม สะพายย่ามที่มาจากต่างจังหวัดจุดนี้เป็นอุปสรรคมากเลย เนี่ย คือปกติที่ซ้อมมาทั้งหมดเราไม่มีย่ามแต่เวลาเล่นจริงต้องมีย่ามซึ่งค่อนข้างเกะกะมากแต่ก็ จาก็ทำมาได้ดี รู้สึกวันนี้แหละฮะที่ไม่สบาย หม่ำไม่สบายแล้วก็วิ่ง
ปกติจะขำทั้งวันฮะวันนี้ไม่ขำเลยครับ
วิ่งกันหลายรอบเพราะว่าเราต้องเซตเซตเราใช้อยู่เราแทบจะใช้อยู่ซอยเดียวแต่เซตไปเซตมาให้เหมือนเป็น หลายๆที่
นี่ครับสุดยอดมุกครับ มุกก็เป็นแก๊กของคุณปรัชญาปิ่นแก้วครับ
ครับ พรุ่งนี้เราใช้มาเก็บเก็บมา สามสี่ ปีแล้วฮะเพื่อจะมาใช้ฉากนี้โดยเฉพาะเลยครับ
อันนี้เป็นการคิวบูคิวต่อสู้นะฮะที่นำยิมนาท่ายิมนาสติกและท่าเรียกว่าท่าเต้นท่าเบรกแดนนะครับเข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดความสวยงามด้วย
จากภาพที่ดูที่ซ้อมแล้วจะเห็นว่าตอนซ้อมอ่ะ ซ้อมตั้งแต่ที่อยู่ในในคล้ายๆโรงโกดังนะฮะที่ซ้อมกัน อันนั้นเราซ้อมมาเป็นหลายปีมากครับกว่าจะถึงวันที่ถ่ายทำจริงบางทีวันที่ซ้อมกับวันที่ถ่ายจริงห่างกันเป็นปีอ่ะ สังเกตว่าทรงผมทรงอะไรของจาจะแตกต่างกัน
อันนี้ก็เป็นท่าเต้นครับของเบรกแดนที่เรามาประยุกต์ใช้เป็นเป็นท่าคิวบู
ทราบข่าวว่า เรื่องเรื่องของหม่ำเรื่องต่อไปหม่ำก็จะให้เอาเพลงท่าหมอลำมาเป็นท่าต่อสู้ <laughs> ซึ่งมันนากันทำการบ้านอยู่
อันนี้ก็ซ้อมมานานมากครับซ้อมแต่โดดสูงจนเริ่มเตี้ยลงเรื่อยๆ
เป็นการกระโดดข้ามรถเก๋ง นะ รถเก๋งสองคัน
ผมจำได้ว่าวันนั้นเกือบจะไม่เกือบจะไม่ฉากนี้เกือบจะไม่รอดหมายความว่า อ่า เหมือนว่าจะร่างกายแทบจะล้าแล้วครับ
ครับผมร่างกายล้า
รถที่มาจอดเนี่ยเปลี่ยนไปสองคัน
ชัดเลย
ตัวล็อกมันแตก
ดีไม่เป็น Honda เก่า
ประตูนี้ไปเลยนะข้างหลัง
รถคันนี้ก็บุบเราเรานี่ฮะ
ดูหน้าเจ้าของรถครับก็รู้ว่าเป็นใคร
เพิ่งไปทำสีมาใหม่
โดนเจิม
ฉากนี้เป็นฉากที่ ผมว่าต้องเอาใส่ในหนังให้ได้เพราะว่า ด้วยทางภาพแล้วดูสวยงามดูตื่นตาดีคือเนื่องจากว่าเราเราซ้อมมาเยอะมากบางบางบาง บางฉากเราไม่เราไม่เราไม่ถ่ายเราไม่ใส่ในหนังแต่ฉากนี้เราต้องเอาเพราะว่า หวาดเสียวแล้วก็ คนขับรถนะฮะต้องเป็นต้องเป็นพนาขับเอง
ครับผม ถ้าจังหวะพลาดนิดหน่อยก็จะคือเอ่อได้รับอันตรายเลย
นี่เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับผมยาวเลยครับ
ผมยาว
คือในคิวเราต้องกระโดดข้ามรั้วซึ่งเตี้ยกว่านี้ฮะพอดีวันนั้นสายสิญจน์เขาทำมาสูงเกินไป ซึ่งถ้าเกิดเราต้องจะต้องทำใหม่ให้เตี้ยต้องต้องเสียเวลา เสียเวลาแล้วช่วงที่เราถ่ายช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวัน เพราะนั้นเราเลยไม่ยอมเสียเวลา ทางจาก็ จะสู้ก็เลย บอกโดดกระโดดก็เลยค่อนข้างจะยากหน่อย
ฉากนี้ก็ซ้อมอยู่นานนะครับซ้อมอยู่เป็นหลายปีเหมือนกันครับเพราะว่าต้องฝึกต้องฝึกอยู่กลางอากาศให้นานที่สุด
ผู้ที่ถูกเหยียบไหล่นี่ก็ต้องต้องเกร็งรับซ้อมมันอย่างดีนะใช่ไหม
อันนี้ก็ยากสุดๆเหมือนกันครับ หลังกันหน้าสองรอบนะฮะ นักยิมทีมชาติหรือระดับโลกยังเล่นได้
อันนี้รู้สึกตอนซ้อมจะต้องซ้อม ซ้อมแบบ สองรอบแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่งยืนใช่ไหมมันจะยากใช่ไหมให้ให้ยากให้ง่ายอะไรนะให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อยๆนั่งแล้วค่อยๆค่อยๆยืน
ครับ
อันนี้ก็ทรมานผู้กำกับเหมือนกันครับหลายเทคมาก คือทำหนังเรื่องนี้ผมก็ต้องใจเย็นเนี่ย ถ้าใครกำกับหนังแนวนี้ผมต้องใจเย็นเพราะว่าเราต้อง อ่า ผู้แสดงอ่ะ จะจะทำทำอะไรตรงนี้ยากแล้วเกี่ยวกับเรื่องของอันตราย คือเราต้องทำใจถ้าถ้าทั้งวันไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ ถ้าเลิกก็ต้องเลิก หรือว่า ร่างกายไม่ไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดเนี่ย นี่คือส่วนของหนังความยากของหนังเรื่องนี้
ต้องใช้สมาธิมากครับ เล่นทำหนัง
ท่านี้เป็นท่าที่ผิดธรรมชาตินะครับ ปกตินี่ เราจะต้องตีลังกาไปด้านหลัง ทีนี้เขาวิ่งไปด้านหน้าแล้วตีลังกาย้อนกลับมาด้านหลัง แล้วก็ส่งลังกาหน้าต่ออีกสองครั้ง ซึ่ง เล่นจากที่สูงทั้งหมดอันตรายมากครับ
รู้สึกฉากนี้ เตรียมถ่ายถึงสอง สองครั้ง ครั้งแรกมีอุปสรรค ต้อง ต้องหยุดกันไป แล้วก็นี่เป็นครั้งที่สอง แล้วก็ เกือบจะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เกือบจะไม่ได้ เราก็ซ้อมเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซ้อม ซ้อมลงมาอย่างเงี้ย เป็นชั่วโมงฮะ ตั้งกล้องรอกันแบบ แบบใจเย็นเลยครับ
มีเลื่อนแพลตฟอร์มเลื่อน
ฝนตกเนี่ยสังเกตดูว่าฝนตอนซ้อมไม่ตก มีที่ฝนผ่านฝนตกมา พอฝนแห้งมาต่อกันเนี่ย
อุปสรรคมากครับ
เข้าใจเลยครับว่าเฉินหลงทำงานยาก
ต้องใช้สมาธิมากครับ
ฉากตลาดเนี่ยพอพอหมด ช็อตเมื่อกี้นะฮะคิวเมื่อกี้เนี่ยผมโล่งใจเลยครับ ยากที่สุด
เป็นฉากที่ว่าหนักที่สุดได้ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดครับ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อฮะกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อล้ากล้ามเนื้อฉีกครับ
ทั้งหมดของฉากตลาดเราใช้เวลาถ่ายเป็นสิบวันได้